ตึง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  Go Go Power Ranger Mighty Morphin is Power Ranger Woo! It's Morphin Time Power Ranger. ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีท่านสมาชิกและน้องๆที่น่ารักทุกๆคนเลย Welcome back to the Thetonhero Channel สำหรับคลิปวันนี้นะครับผมเราต้องเรียนให้ท่านผู้ชมทราบแบบนี้ก่อนเลยว่าวันนี้นะครับอยู่ในช่วงของการที่พี่ต้นเองเนี่ยได้มีการหยุดลาพักร้อนนะครับเพื่อที่จะดำเนินการในช่วงของปีใหม่ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เองเนี่ยพี่ต้นจึงจัดหนักจัดเต็มทำคลิปทุกๆวันแน่นอนนะครับผมเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของน้องๆและท่านผู้ชมทุกๆคนเลย แต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะเข้าสู่กระบวนการการรีวิวกล่องนี้ Zordon and Alpha ไฟว์ นี่กล่องนี้นะครับผมแบบนี้เลยเห็นไหมครับงอนี่แบบนี้แบบนี้นี่ Alpha ไฟว์ และ Gordon Zordon นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก่อนอื่นที่เราจะเข้าไปชมคลิปกันนะครับอย่าลืมนะครับผมอย่าลืมเข้ามากด subscribe กดไลค์กดแชร์และที่สำคัญเลยต้องทำท่านี้พร้อมกันครับผม What's up guy Cool man cool man cool man Yay Thank you so much for your good cooperate นะครับ and thank you so much for your encouragement to me in my comments นะครับ Thank you so much for your subscribe นะครับผมขอบคุณมากๆเลยท่านสมาชิกทุกๆคนเลยทั้งไทยและต่างประเทศเพราะฉะนั้นเรา welcome back to the Thetonhero Channel กันได้เลยครับผมคราวนี้เดี๋ยวพี่ต้นจะพาไป นี่พาไปนี้ก่อนเลยไปดูว่ากล่องเนี้ยมันเป็นยังไงกันบ้างที่สำคัญเนี่ยต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้มันอาจจะเป็นเงานิดนึงนะเพราะเผอิญว่าพี่ต้นนั่งถ่ายอีกห้องนึงนะครับพออีกห้องนึงพี่เบ๋กำลังทำ work from home อยู่นะครับผมตัวกล่องนี้ต้องเรียนให้ทราบว่าตอนนี้มีขายอยู่ไม่กี่ที่ในประเทศไทยนะครับผมยกตัวอย่างเช่นร้านของคุณวินธนวินนะครับผมร้านของน้องดุ๊กทอยสโตร์นะครับยศพลนะครับผมหรือจะเป็นร้านของพี่โอเล่นะครับนะครับซื้อขายส่งขายปีกฮัสโบนะครับ by ArmondTrade พี่โอเล่นะครับผมจะมีอยู่ประมาณสามร้านตอนนี้นะครับผมที่กำลังมีขายอยู่นะครับและอีกหนึ่งร้านอ๋ออีกหนึ่งร้านที่พี่ต้นแนะนำเลยคือร้านของน้องชัยนะครับ Chaimongkol นะครับผมเพราะฉะนั้นใครสนใจกล่องนี้ก็อย่าลืมเข้าไปหาได้นะครับผมดูคลิปนี้แล้วเราชอบก็ลองไปดูได้เลยแต่ตอนนี้พี่ต้นจะพามาชมนี่เซตที่พี่ต้น จัดเตรียมไว้ก่อนนี่เอาเอามาเอาเอานี่ Go Go Power Ranger นี่ทูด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 ู Go Go Power Ranger Mighty Morphin is Power Ranger นี่ Blue Ranger Pink Ranger Red Ranger Green Ranger White Ranger Yellow Ranger and Black Ranger ทุกตัวละครนะครับท่านผู้ชม ทุกตัวละคร พี่ต้นจะลงลิงก์ไว้ให้นะครับเผื่อท่านผู้ชมคนใดจะไปรับชมตัวเก่าๆนะครับผมเพราะฉะนั้นพี่ต้นจะลงลิงก์ไว้ให้หมดเลย และที่สำคัญพี่ต้นจะลงลิงก์ของร้านค้าไว้ให้ด้วยไป เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันก่อนว่ามันเป็นยังไงกันบ้างกับกล่องนี้และเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันสวยขนาดไหนและจะรีวิวกันว่ามันเจ๋งขนาดไหนครับ ไปแกะกล่องกัน เย้ โอ้ my god คือสวยมากท่านผู้ชมครับ คือสวยเลยนะครับผมเป็นแบบนี้เลยนี่แบบนี้เลยสวยจริงๆนะครับผมแต่คราวนี้เขาว่ากันว่าต้องใส่ถ่าน สาม เอ ด้วยนะครับผมพี่ต้นก็เลยเตรียมถ่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราลองไปหมุนให้ท่านผู้ชมดูก่อนก่อนจะปรับโฟกัสให้เห็นแต่ตัว figure นะครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมด้านหลังเขาก็จะมีคำอธิบายแล้วก็เป็น warning เตือนไว้นะครับผมแล้วก็ตัว Alpha ไฟว์ ก็จะมี Alpha ไฟว์ จิ๋วข้างล่างอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูจุดขยับกันว่าจุดขยับจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวพี่ต้นเอาถาดออกก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาโฟกัสแค่ตัว figure กันไปเดี๋ยวเรามาดูกันเลยโหยคือฟินจริงๆท่านผู้ชมพี่ต้นว่า figure มันแบบมันเจ๋งมากครับท่านผู้ชมครับแล้วก็จุดขยับคือมันดีมากนะครับคราวนี้พี่ต้นไม่รู้นะว่าไอจุดขยับดีๆแบบนี้มันจะเป็นยังไงกันต่อนะครับเดี๋ยวเราต้องมารับชมกันในคลิปของต้นฮีโร่เนี่ยแหละนะครับผมเน่เห็นกันนะท่านผู้ชมเนาะนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมได้ข่าวว่าหลายคนบอกว่าอยากเห็นตัว figure ให้ได้ชัดๆพี่ต้นก็จัดให้เลยดีครับนี่เป็นแบบนี้เลยอ้าวมุมกล้องนิดนึงนะครับอ่าถ้าไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวกดซูมกันไปนิดนึงอ่ะชัดแจ๋วแหววเลยนะครับแหววไหมไม่แหววอะดิอ่ะแหววแล้วนะครับผมคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันก่อนนะครับสิ่งที่เขาให้มาก็คือตัว Alpha ไฟว์ นะครับผม Alpha ไฟว์ เนี่ยนะครับพี่ต้นว่ามันเป็น figure ที่ทำมาได้เหมือนมากๆตัวนี้เหมือนจริงๆนะครับให้ดูรูปทรงรูปร่างเห็นไหมครับเนี่ยครับพี่ต้นกดโฟกัสให้นิดนึงเห็นไหมครับค่อนข้างสวยเลยนะครับสัญลักษณ์โลโก้ตาไฟช่วงที่เป็นด้านหลังเข็มขัดแล้วก็เหมือนมีโลโก้ข้างหลังเห็นไหมตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนถ้าใครที่เคยเรียนพวกภาษา C หรือภาษาคอมพิวเตอร์นะพี่ต้นว่าเนี่ยน่าจะเป็นภาษาคล้ายๆ binary นะครับหรือเป็นภาษาแบบที่บอกถึง หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์นะป่ะมันเหมือนกับเป็น dot นะครับผมแล้วก็จะมีไฟเหลืองๆตรงนี้เห็นไหมครับเหมือนกับที่ในหนังเลยนะครับมือที่เขาให้มาเป็นแบบมือแบสองอันนะครับผมแล้วก็ขยับแบบเหมือนถือของได้นะครับผมเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าตัวนี้จะขยับแบบไหนส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นตัวจิ๋วที่เขาให้มากับ Alpha ไฟว์ นะครับแต่ตัวนี้พี่ต้นได้ขามาเป็นขาหลวมไม่ค่อยดีเลยนะครับตัวนี้เป็นแบบนี้นะท่านผู้ชมเป็นคล้ายๆหมีนะครับเป็นรูปทรงคล้ายๆ Alpha ไฟว์ เลยแต่เป็นเหมือนหมีนะครับอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเห็นไหมนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ต้นกดโฟกัสให้ดูนิดนึงนี่นะครับอ่ามันยืดๆอ่ะอ่าอีกทีนึงอีกทีนึงอ่าอีกทีนึง มันไม่ยืดอะมันยืดยืดอะท่านผู้ชมนี่อ่ะอ่ะอ่ะกดหน่อย อ่าเห็นแล้วเห็นไหมครับว้าโอเคคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับกันนะครับจุดขยับเราเริ่มจากจุดหัวก่อนเลยหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับขยับขึ้นลงหัวซ้ายขวาไม่ได้นะท่านผู้ชมนะครับมันเป็นเหมือน ball joint ปกติแต่แกนมันไม่ค่อยแบบมันไม่ค่อย smooth สักเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมเนาะพี่ต้นว่ามันมันค่อนข้างที่จะไม่ stable เลยนะครับคราวนี้เดี๋ยวพี่ต้นต้องถอดแหวนก่อนพี่ต้นว่าแหวนเนี่ยทำให้ตัวโฟกัสมันจับไปที่แหวนอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตถอดแหวนก่อนนะครับ เพราะว่าพี่ต้นเองเนี่ยวันนี้ออกไปข้างนอกมานะครับก็เลยกลับมาทำคลิปแล้วก็เดี๋ยวลงเลยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงบ่ายๆพี่ต้นก็จะลงเย็นๆหน่อยนะครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะ นะครับเห็นไหมคราวนี้เรามาดูที่แขนกันนะครับแขนเรายกได้ จริงๆพี่ต้นว่าน่าจะยกได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะแต่เพิ่มว่าติดเกาะไหล่ตรงนี้นะครับก็เลยมีความรู้สึกว่ามันยกได้น้อยนะครับคราวนี้ช่วงนี้ไม่มี bicep เห็นไหมครับไม่มี bicep แต่คราวนี้ข้อศอกนะครับถ้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็น singular joint นะครับเป็น singular joint ไม่ใช่ double joint นะครับพวกงาน Hasbro ที่เป็นเอ่อ correct เอ่อ collection อะไรนะ collection lightning เนี่ยเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับส่วนมือหมุนได้สามร้อยหกสิบมือที่พี่ต้นชอบคือเป็นมือแบบนี้เลยนะนี่มันแบมันกำได้นะครับผมแต่คราวนี้พี่ต้นมีความรู้สึกว่ามือมือกับช่วงหัวไหล่มันทำมาสวยนะตรงนี้มันทำมาสวยมันเหมือนกับว่าเขาทำมาในสไตล์ของแบบหนังฝรั่งเลยนะครับผมคราวนี้ตัวหัวไหล่นะครับหมุนได้ไม่ได้สามร้อยหกสิบนะครับเนื่องจากว่าติดเกาะไหล่เหมือนเดิมนะครับคราวนี้ช่วงเอวนะครับช่วงเอวหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับผมด้านในตรงนี้เนี่ยเป็นเนื้อสีน้ำเงินแต่ใส่เกราะสีแดงเดี๋ยวพี่ต้นซูมให้ดูตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยครับตรงนิ้วพี่ต้นเนาะเดี๋ยวพี่ต้นใช้ปากกาสีขาวก่อนนะครับนี่ตรงนี้นี่เห็นไหมครับนะนี่ตรงนี้นะครับคราวนี้เรามาดูจุดขยับช่วงต่อมาคือช่วงตรงเอวตรงนี้นะครับมันสามารถก้มได้ประมาณนี้นะครับผมไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็เงยได้พอสมควรนะครับประมาณนี้แต่คราวนี้สิ่งที่เราเห็นคือมันจะเห็น body เนื้อข้างในมันตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนเข็มขัดเห็นไหมมันจะเป็นเหมือนยางกางเกงในสีแดงคล้ายๆกับซูเปอร์แมนนะครับผมคราวนี้เรามาดูช่วงต่อมาคือช่วง body นะครับด้านล่างขาทั้งหมดคราวนี้จุดขยับขาพี่ต้นว่ามันน่าเป็นอะไรที่ Amazing มากเดี๋ยวพี่ต้นจะขยับจุดนี้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับมันหมุนได้สามร้อยหกสิบท่านผู้ชม Amazing มากคือตัวจิ๋วอย่างนี้ก็หมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับท่อนนี้เลยแล้วก็ขากางได้ประมาณนี้เลยนะครับด้วยตัว Alpha ไฟว์เป็นแบบนี้เนาะขากางได้ประมาณนี้แล้วก็ ยกแต่ยกเนี่ยยกได้แค่นี้นะครับถ้าเราตั้งเนี้ยมันยกได้ประมาณสักหกสิบห้าองศานะครับส่วนช่วงตรงนี้นะครับน่าจะเป็น double joint เรามาดูพร้อมๆกันนะครับ double joint ไหม double joint ครับท่านผู้ชมเป็น double joint ท่อนเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของตัว U ไม่ได้เชิงเป็น V shape นะครับผมคราวนี้ท่อนขาเนี่ยแหละที่พี่ต้นชอบจุดตรงนี้มันเป็น ball joint นะครับผมแต่มันไม่สามารถที่จะหมุนได้สามร้อยหกสิบนะขยับขึ้นลงได้อย่างเดียวแล้วก็ขาตรงนี้ขยับขึ้นลงได้แบบนี้นะครับไม่สามารถหมุนรอบตัวเองได้สามร้อยหกสิบนะครับขาจะค่อนข้างขยับยากนิดนึงแล้วก็จะมีความรู้สึกว่าถ้าเราขยับมาข้างหน้ามากมันก็จะหลวมถ้าเราขยับไปข้างหลังน้อยมันก็จะแอนแอนแอนนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่ารู้สึกว่าตัวนี้ของพี่ต้นที่ได้มาเนี่ยมันยังยืนไม่เสถียรสักเท่าไหร่นะครับแต่ถามว่า ถามว่าถ้ารูปทรงรูปร่างเนี่ยทำมาได้ เชงเดะไหมพี่ต้นว่าเจ๋งเลยนะ ถือว่าใช้ได้เลยนะ จัดว่าจัดว่าเนียนเลยนะ ตัว Alpha ไฟว์ ตัวนี้นะครับ เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม คราวนี้พี่ต้นขออนุญาตจัดขาให้มันยืนเจ๋งๆหน่อยสิ คือตอนนี้พี่ต้นมีความรู้สึกว่าขาพี่ต้นอ่ะมันเดอเดอดาดาไปแล้วนะครับ มันจุดขยับมันไม่ค่อยไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะครับผมท่านผู้ชมนะนี่ เนี่ยครับพอเวลาเรายืนมันก็จะยืนยากๆหน่อยนะครับเนี่ย มีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าเราได้ของ บางอย่างครับ ถ้าเราจุดขยับแน่นมากพี่ต้นแนะนำนะท่านผู้ชม ลองลองใช้เขาเรียกอะไรนะ ใช้เออเหมือนกับพาเขาไปอาบน้ำครับ พาของเล่นไปอาบน้ำคือแช่น้ำร้อนนะครับ มันช่วยได้เยอะมากนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็จะยืนได้แล้วนะครับ ประมาณนี้ ตัวก็จะตัวก็ต้องจับตรงนี้นิดนึง body จะได้ไม่แอนนะครับ ประมาณนี้นี่ นี่ครับ นี่ก็จะได้เป็นประมาณนี้เห็นไหม stable แล้วนะครับ เห็นไหมค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมท่านผู้ชม ถือว่า stable มากๆนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนตรงต่อมาตัว figure ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่มีจุดขยับอะไรให้นะครับท่านผู้ชม ไม่มีจุดขยับอะไรให้เลยนะครับ ค่อนข้างน่าเสียดายมากๆเลยครับ เพราะว่าตัวนี้เองเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกับว่า มันเป็นจุดขยับตัวเล็ก มันน่าจะให้ถืออย่างเดียวนะครับท่านผู้ชม พี่ต้นคิดว่าอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยตัวนี้เองเนี่ยพี่ต้นคิดว่าน่าจะ เป็น figure ที่ค่อนข้างมาในรูปแบบที่แบบเฮ้ยสวยเลย เดี๋ยวพี่ต้นจะลองให้ตัวนี้ถือนะ Alpha ไฟว์ น่าจะถือได้อยู่นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ พี่ต้นว่ามันน่ารักอะเนี่ยนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ให้เขาถือแบบนี้นะครับ เนาะพี่ต้นคิดมีใครคิดเหมือนพี่ต้นไหมว่าพี่ต้นคิดว่าเขาน่าจะเอามาให้ถือ เพราะว่าพี่ต้นไม่เคยเห็นตัวนี้ในในหนังนะ พี่ต้นดูมา พี่ต้นดูได้แค่สิบแปดตอนเองมั้งไม่ไม่กี่ตอนเองนะ พี่ต้นดูแค่ถึงตอนที่ Green Ranger มันเหมือนกับพลังหมด แล้วก็สุดท้ายก็คือกลายว่า Green Ranger ก็เปลี่ยนเป็น White Ranger นะครับผม นะพี่ต้นก็ดูได้ประมาณนั้นนะแล้วก็ไม่ได้ดูอีกเลยนะครับ มันเป็นตัวละครที่พี่ต้นโคตรหลงรักเลยรู้ป่ะท่านผู้ชม นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นี่ถืออย่างนี้นี่ Alpha ไฟว์ บีเดียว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 มันก็จะเดินประมาณนี้เนาะแต่พี่ต้นว่าพี่ต้นว่ามันน่าจะมันน่าจะติดอย่างหนึ่งก็คือ มันติดตรงที่มันไม่ได้มีตัวล็อกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ต้นคิดว่ามันน่าจะหล่นได้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูตัว Zordon กันบ้างดีกว่า ตัว Zordon เนี่ยพี่ต้นว่ามันเจ๋งเลยนะครับ Zordon นี่มันเจ๋งเลยเดี๋ยวเราค่อยไปถือให้เขาถืออีกทีเนาะพี่ต้นว่า Zordon ค่อนข้างเจ๋งเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ Zordon นี่ Zordon คือตัวนี้นี่เดี๋ยวให้เขาหลบไปก่อนเดี๋ยวมันจะไปกินมุมกันนะครับ Zordon เนี่ยตัวเนี้ย มันจะมีวิธีการเปิดไฟตรงนี้เนาะแล้วก็จะมีที่ใส่ถ่านอยู่ข้างล่างแบบนี้ เดี๋ยวเรามาลองไขพร้อมๆกันแล้วก็ใส่ถ่านพร้อมกันดีกว่าท่านผู้ชมนะครับว่าตัว Zordon จะเป็นยังไงบ้างนะครับมาเรามาพร้อมกันเลยนะครับพี่ต้นหยิบไขควงมาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับคลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ใหญ่นะครับผมหรือเด็กที่อายุมากกว่า สิบสาม ปีขึ้นไปนะเป็น adult character นะครับผมไขตรงนี้เนาะก็คือพยายามคลายเกลียวนะครับอย่าไขจนตึงมือนะครับเขาเรียกว่ามันมีแรง torque เนาะ torque ก็คือค่าตึงมือของมันนะครับผม นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ข้างในก็จะเป็นลังถ่าน สาม อันแบบนี้นะครับท่านผู้ชม คราวนี้ถ่านที่ใช้เขาเรียกว่าถ่านที่เป็นแบบ สาม เอ แบบนี้นี่ Alkaline สาม เอ แบบนี้นะครับผม Panasonic ต้องเข้าแล้วล่ะครับสปอนเซอร์ เพราะว่าของเล่นส่วนใหญ่ของพี่ต้นเนี่ยจะมีการใช้ถ่านเยอะมากนะครับน่ายังไงก็น้องหน้าให้ผมเอ่อมาโปรโมทให้ได้นะครับ <laughs> นะครับผมอ่าแล้วเราก็ใส่เข้าไป มันจะคล้ายๆงานพวกงานที่เป็นงานของอะไรนะ Hall of Hall of Armor ของ Iron Man นะครับ ก็จะต้องใส่ถ่านเหมือนกัน แต่อันนั้นเนี่ยเป็นชาร์จนะครับ นี่ก็จะไขให้ตึงมือนิดนึงนะครับ ไม่ต้องตึงมือมากนะ เดี๋ยวพังนะครับ คราวนี้ตัวนี้เนี่ย ก่อนที่เราจะไปเปิดไฟให้ท่านผู้ชมดูนะครับ พี่ต้นขออนุญาตรีวิวให้ดูก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเห็นไหมครับ จะเห็นหน้าของ Zordon นะครับ ผมค่อนข้างชัดนะครับ เห็นไหมเห็นหน้า Zordon ชัดไหมนะครับ ซึ่งด้านหลังของ Zordon เนี่ยมันจะเป็น มันจะเป็นคล้ายๆกับพวกโฮโลคล้ายๆกับตัวพลังแสงนะครับ เป็นโฮโลแกรมนะครับผม ถ้าเราดูจากด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ปูดๆนูนๆนะครับ เพราะฉะนั้นด้านในก็จะเป็นหยุมๆลงไปแบบนี้นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นหน้า Zordon เป็นหน้าแบบนี้เลยนะครับ พี่ต้นชอบเวอร์ชั่นของ Bryan Cranston มากกว่าที่เล่นเอ่อ Breaking Bad นะครับ Breaking Bad คือคนนั้นนะเล่นเป็นตัว ตอนแรกเขาเป็น Green Ranger ก่อน แล้วก็ตอนหลังเนี่ยเขาเหมือนกับว่าเขาถูก เอ้ย โทษทีครับ เขาเป็น Red Ranger แล้วตอนหลังเขาเหมือนกับถูกถูก Green Ranger Rita เนี่ยทำร้าย แล้วก็กลายว่าเขาต้องมาปรับสภาพตัวเองให้กลายเป็น Zordon แบบนี้เป็นแผงนะครับ ถ้าใครได้ดูปี สองพันสิบเจ็ด จะชอบเหมือนกันนะครับผม คราวนี้เนี่ยตัวพลาสติกตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็น polypropylene นะครับ แล้วก็มี polycarbon แล้วก็จะ เอ้ย โทษทีครับ มี polyvinyl chloride เนื่องจากอะไร เพราะว่าตัวนี้มันจำเป็นจะต้องมีเรื่องของกระแสไฟฟ้า polyvinyl chloride เนี่ยมันเป็นพลาสติกตัวหนึ่งที่ป้องกันกระแสไฟฟ้าสถิตได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมาเปิดไฟพร้อมกัน ดูตรงนี้นะครับ ห้า สี่ สาม สอง ตื้อดื้อ ตื้อดื้อ มีความ มีความหลอนๆพอสมควรนะครับ <laughs> เออ จริงๆมีความหลอนๆพอสมควรเหมือน เอ๊ะ ถ้าในมุมพี่ต้นเหมือนหนังเรื่องอะไรนะ Prometheus นะครับ Prometheus นะครับผม ค่อนข้าง ค่อนข้างคล้าย Prometheus มากๆเลยนะครับ มีความหลอนเลยแหละนะครับ เพราะว่าด้วย ด้วยเชฟแล้วก็ด้วยตัวแสงพี่ต้นว่า น่า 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 น่ากลัวพอสมควรนะท่านผู้ชม ใคร ใครเคยดู Prometheus มั่งนะครับ Prometheus ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของตัว Alien Alien ของทุกภาคเลยเนาะ ถ้าพี่ต้นจำไม่ผิดเนาะ มันจะมีวิศวกรหรือ Engineer ถูกไหมครับ เนาะ เน่ก็จะเป็นประมาณนี้ อ๋อ ทำไมตัวนี้ถือยากจังท่านผู้ชม นี่ครับ พี่ต้นว่ามันค่อนข้างถือยากแล้วก็จะร่วงตลอดเวลาเลยนะครับ ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นเพราะอะไรนะครับผม ก็ประมาณนี้ นี่ นี่ เห็นไหม นี่ครับ งอ คราวนี้สิ่งสำคัญเลยเราก็จะต้องเอาเหล่า Ranger มายืนด้วย นี่ Power Ranger นี่ครับ Blue Ranger Pink Ranger นี่ Red Ranger นี่ White Ranger นี่นะครับท่านผู้ชมนี่ Green Ranger นี่อยู่ข้างหลังเลยนะครับ Yellow Ranger นี่แล้วก็อีกตัวหนึ่ง Black Ranger โอ้ยไม่เห็น Yellow Ranger เลยนะครับเศร้าเลยนะครับไม่เห็น Yellow Ranger นะ Yellow Ranger อยู่ข้างหลังก่อนละกันแล้วก็ Black Ranger นะครับ Black Ranger อยู่ตรงนี้หน่อยนี่ Go Go Power Ranger ถึงดึงดื้อดื้อทือไฟมันเหมือนกระดับเองได้นะครับท่านผู้ชมนี่แบบนี้ Go Go Power Ranger Mighty Morphin is Power Ranger สวยนะ ถือว่าใช้ได้เลย เดี๋ยวพี่ต้นจะมา wrap up ให้ท่านผู้ชมฟังกันนะครับ ว่าทั้งหมดทั้งมวลกับ collection ของตัวนี้นะครับ มันเป็นยังไงบ้างนะครับ หลายๆคนก็ถามว่าเฮ้ยพี่ต้นหาซื้อได้ที่ไหน เฮ้ยพี่ต้นทำไมมีครบชุดเลย คือพี่ต้นเองเป็นสาย Power Ranger มาตั้งแต่สมัยพี่ต้นเกิดเลยนะ ถ้าเอาง่ายๆก็เกือบเกือบสิบกว่าปีท่านผู้ชมเกือบสิบกว่าปีนะครับ ตัว Power Ranger เนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ในใจของใครหลายๆคนมากๆเลย คราวนี้เดี๋ยวพี่ต้นจะพาทุกคนไป ramp up นิดนึงนะครับ มาอย่ามาใกล้ๆหน่อยมา ramp up กันนะครับ ว่าตอนนี้ในส่วนของ collection เนี้ยมันน่าสนใจและมันน่าสะสมน่าค้นหาแบบไหนบ้างนะครับท่านผู้ชม มาเดี๋ยวเรามาเริ่ม ramp up กันเลยนะครับ ด้วยสี่ category ตามที่เราเคย ramp up กันก็คือ หนึ่ง ในเรื่องของ texture detail สอง คือในเรื่องของ articulation by ergonomic engineering และก็ สาม คือในเรื่องของฟังก์ชันและ appearance นะครับ การลงสีนะครับ คิว เอ คิว อี ซี พี ซี พี เค ต่างๆนะครับผม คราวนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึง texture detail ก่อนนะครับ ในมุมมองของ texture detail ของตัวนี้เองเนี่ยสำหรับพี่ต้นนะ พี่ต้นคิดว่า Alpha ไฟว์ ถือว่าเป็น the best นะครับผม เพราะว่าด้วย texture ด้วยโครงสร้างด้วยรูปลักษณ์แล้วก็ด้วยสเกลของมันเนี่ยพี่ต้นคิดว่ามันน่าจะทำยากพอสมควรนะครับผม สิ่งหนึ่งเลยที่พี่ต้นชอบของตัว Alpha ไฟว์ คือลูกเล่นของเกราะทั้งหมดท่านผู้ชม เกราะเห็นไหมเกราะต่างๆ แล้วก็ด้านหลังที่พี่ต้นบอกเมื่อกี้นะครับผมค่อนข้างที่ทำออกมาได้ดีเลยนะครับผมนี่กดอีกทีหนึ่งนะครับ และอีกอันหนึ่งที่พี่ต้นชอบเลยก็คือตัวโครงหน้าทั้งหมดนะครับ ทุกสล็อตของช่องใบหน้าที่เป็นไฟ เขาทำมาเป็นช่องสี่เหลี่ยมได้สวยมากๆ เหมือนกับ Alpha ไฟว์ นะครับใน Power Ranger จริงๆเลยนะครับผม ใครที่เป็นเอ่อสาวก Power Ranger ต้องชอบมากๆแบบพี่ต้นแน่ๆพี่ต้นเนี่ยตอนนี้มีตัวละครเพิ่มเติมที่กำลังเข้ามานะ อย่างเช่นตัว Sphinx นะครับผมแล้วก็ตัว Pumpkins นะครับที่เป็นตัวร้ายนะครับ พี่ต้นอยากให้ออกตัว Scorpion ที่เป็นสีทองที่เป็นแฟนของโกด้ามากๆ แล้วก็ตัวที่เป็นแก๊งลูกกระจอกของตัวลิต้าที่เป็นอ้วนๆกับตัวคล้ายๆหนูที่มีขนสีเทาๆนะครับ พี่ต้นอยากให้ออกมากๆนะครับผม คราวนี้เองนะครับ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่พี่ต้นชอบในเรื่องของ texture เลยคือแผ่น plate ที่อยู่ตรงหน้าของ Zordon นะครับ หน้า Zordon เป็นแผ่นเพจโพลีโพรพิลีนนะครับผมเป็นพลาสติกชนิดที่ใช้ในการผลิตอุตสาหกรรมเป็นอย่างดีเลยนะครับผมและที่สำคัญเลยพลาสติกประเภทนี้เนี่ยมันเหมาะมากที่จะอยู่บนมือของเด็กนะครับผมหรือเยาวชนทั่วๆไปเพราะว่าหนึ่งมันไม่ส่งผลต่อเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่า hazard ไม่ส่งผลต่อเรื่อง toxin นะครับผม toxic หรือ toxin ก็คือเรื่องเกี่ยวกับพวกสารเคมีต่างๆนะเพราะโพลีโพรพิลีนเนี่ยสารเคมีหรือเรซินตัวนี้เนี่ยนะครับผลิตภัณฑ์โพลิเมอร์ตัวนี้เนี่ยมันถูกให้ความร้อนโดยอุณหภูมิของตัว barrel barrel ก็คือหัวฉีดนะหัวฉีดตรงนี้นะครับและอุณหภูมิของโมลอย่างน้อยที่ สองร้อยสิบ องศาถึง สองร้อยสามสิบ องศา เพราะฉะนั้นนี่คือละลายเรซินได้ดีมากๆนะครับผมและอุณหภูมิในการหล่อเย็นทำให้เป็น pattern แบบนี้อยู่ที่ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ องศาได้นะครับ ค่ะโทษทีครับเป็นอุณหภูมิของ cooling นะครับผมคราวนี้เรามาพูดถึงตัวนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าตัวท่อนตรงกลางของ Zordon เนี่ยหน้าค่อนข้างสวยเลยนะครับ สวยแบบจับจิตเลยจริงๆท่านผู้ชมนะครับทำออกมานะครับเป็นลูกตาเป็นปากแล้วก็ทำเหมือนยวบยวบยับยับแบบเหมือนกับเขากำลังพูดอยู่พี่ต้นว่า texture ตัวนี้ทำได้สวยแล้วก็การที่เราจะไปกัดหน้าของตัว injection เนี่ยนะครับตัวที่เป็นเรื่องของโมนเนี่ยพัวตัวที่เป็นเหล็กเนี่ยมันจะต้องมีความสวยแล้วก็เป็นความเงาเพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างเห็นป่ะจะเป็นแผ่น plate ด้านในดูด้านในนะครับด้านนอกเป็นสีเขาเรียกเป็นสี clear ออกฟ้าๆหน่อยเนาะเป็น blue clear นะครับด้านในนี่คือจะเป็นเหมือนลื่นๆหน่อยนะครับคราวนี้ถ้ามาพูดถึงเรื่องของ articulation โดยสไตล์พื้นฐานของ เอ่อ Hasbro Power Ranger นะครับ Collection แบบ Lightning ตัวนี้เนี่ยมักจะเป็นจอยที่ค่อนข้างที่จะวงแขนมันแคบนิดนึงไม่ต่างจากพวก Power Ranger Power Ranger ทุกตัวจะได้ Double Joint จะได้ Butterfly Joint จะได้ข้อข้อต่อที่ออกมาค่อนข้างดีแต่ถ้าเป็นตัว Alpha ไฟว์ พี่ต้นคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่ค่อนข้างเล็กเขาเลยออก Collection ออกมาค่อนข้างที่จะมีวงแคบนิดนึงนะท่านผู้ชมเนาะเลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย คอลเลกชันของมันเนี่ยมันน่าจะยังไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับผมแต่ถามว่าจุดขยับดีไหมพี่ต้นชอบจุดขยับตรงนี้นะ ข้อขาทั้งตรงเนี้ยข้อขาถึงแม้มันจะหมุนได้ไม่ครบนะแต่มันสามารถเอียงอย่างนี้ได้นะท่านผู้ชมเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงซ้ายเอียงขวาได้พี่ต้นมีความรู้สึกว่ามันให้ feeling ของการที่เราจัดท่าได้ดีแต่เสียดายแขนนะครับมันได้เป็น singular joint ถ้าได้ double joint พี่ต้นว่าตัวนี้จับง่ายแล้วก็ถือสนุกเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับต่อมานะครับถ้าเราพูดถึงเรื่องของ appearance หรือ function ถือว่าลงสีมาได้ detail สวยมากนะครับพี่ต้นถือว่าถือว่าทางร้านค้าอย่างน้องดุ๊กเนี่ยน้องดุ๊กพี่ต้นซื้อร้านพี่ต้นซื้อจากร้านน้องดุ๊กนะร้านคุณยศพลนะดุ๊กทอยสโตร์นะครับเลือกกล่องมาให้พี่ต้นได้แจ่มมากกล่องคมบาดนิ้วขาดสีไม่เปรอะไม่เปื้อนไม่กาวพี่ต้นต้องเรียนให้ผู้ชมทราบอย่างนี้ว่าหลายๆคนชอบถามพี่ต้นว่าพี่ต้นครับอยากรู้จังเลยว่าทำไม ทำไมคอลเลกชันของเล่นเนี่ยมันถึงมีสีเปรอะมีสีเปื้อนและปล่อยให้ คิว ซี ออกมาได้ไง ท่านผู้ชมครับ คืออย่างนี้โดยพื้นฐานของอุตสาหกรรมนะครับเขาจะมี quality rank นะครับ A B C D ถ้าโซน A คือโซนที่เราส่องจากหน้ากล่องแบบนี้นะครับส่องจากหน้ากล่องแบบนี้ แล้วมีความรู้สึกว่ามันเห็นได้ด้วยสายตาและมันไม่เปรอะไม่เปื้อน มันมีรอยนิดหน่อยแต่ยังสวยอยู่เขาจะปล่อยให้ collection แบบเนี้ยเป็น quality ด้านโซน A ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าแบบโซน A เรามองด้วยสายตาผ่านด้วย visualization visualization คือตามองเนี่ยแล้วรู้สึกว่ามันเปิดเปื้อน พวกนี้บางทีถ้ามันปล่อยออกมาเราจะเรียกว่าหลุด คิว ซี นะครับ คนก็มักจะกลายเราไปซื้อของที่แบบราคา หนึ่ง ดอลลาร์ หนึ่งจุดห้า ถึงถูกมากท่านผู้ชมนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองดูนะครับ เวลาการเลือกคือสไตล์พี่ต้นคือไม่เปรอะไม่เปื้อนไม่กาวกล่องคมบาดนิ้วขาดนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับโดยพื้นฐานจากคอลเลคชันนี้นะครับผมพี่ต้นให้ไปเลยเก้าเต็มสิบคะแนน เพราะพี่ต้นยังมีความรู้สึกว่าจุดขยับยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ตัดคะแนนเรื่องตรงนี้นิดนึงนะครับผม เพราะฉะนั้นใครสนใจนะครับ คอลเลกชันดีๆ แบบนี้นะครับ คอลเลกชันของ Hasbro Power Ranger Lightning Collection แบบนี้นะครับผมอย่าลืมไปซื้อหากันได้นะครับ ตามร้านค้าต่อไปนี้นะครับ ร้านคุณวินธนวินนะครับผม ร้านคุณดุ๊กยศพลนะครับผม ร้านพี่โอเล่นะครับ แล้วก็ร้านน้องชัยนะครับ ลองไปตามหากันได้เลยนะครับผม เพราะฉะนั้นใครสนใจอย่าลืมเข้ามาเป็นสาวก It's Morphin Time Power Ranger กันได้เลยนะสำหรับคลิปนี้พี่ต้นขอขอบคุณท่านสมาชิกทุกๆคนเลยที่รักกันนะครับ และติดตามกันสม่ำเสมอเลย พรุ่งนี้เราจะพาไปพบกับ Power Ranger Power Megazord Daijujin ว้าไดจูจินนี่คือชื่อของจูเรนเจอร์นะ เป็นเมกะซอร์ดของจูเรนเจอร์เมื่อสมัยปี หนึ่งเก้าแปดห้า โคตรเทพ และเดี๋ยวมาฟังกันว่าทำไมพี่ต้นถึงรักตัวละครตัวนี้มากๆนะครับผม พรุ่งนี้อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้นฮีโร่ Channel ต้องขออนุญาตร่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ รักทุกคนเสมออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกด see first กับเพจต้นฮีโร่ด้วยนะ ไปแล้วครับ I love you จุ๊บจุ๊บ bye Go Go Power Ranger ถึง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  Go Go Power Ranger bye.